ย่ามแดงสองนี่คือ พ่อใหญ่สอน กับสร้างพร ทีมงานใส่พี่น้องส่งเสียงดูมาจากโพไซเฮาเห็นมารถคันบางใหญ่เดียวหันโอ้เต็มที่พี่น้องทั้งอำนวยผลเชียร์พี่น้องทั้งหลังวัดโพไซเฮาอยู่บ่ ไม่มาทาได้เหิงแล้วทั้งอำนวยผลเฮา <laughs> ขันพร้อมระบอกนะครับเด้อ พร้อมเนาะ ย่ามแดงหนึ่ง จากโพไซคุ้มหลังวัด จุดเลี้ยวจากนี้สิลงไปจุดอยู่วัดใหญ่สักวันยังสิขึ้นมารับรางวัลมาสั่น เพราะว่าอยู่วัดใหญ่กับกำลังจุด เลี้ยวบ่อ้าวลุ้นน้ำกันเต็มที่เอาแล้วครับย่ามแดงหนึ่งจับตาดูให้ดีเต็งแชมป์มาสั่น อันนี้นี่คือแชมป์งานลอยกระทง อยู่อำเภอโพไซ มือนี้เอาขึ้นมาเยือนสนามวัดป่าสารภีทุมสิงห์ บั้งแรกย่ามแดง 3 2 1เอาขวดบ่ โอ้ ยุ่งหลายบ่ โอ้ดอกมาเลยครับ โอ้ ปลายธงคือ40 เมตรนะครับปลายธง ปลายธงนี่40 เมตรปลายต้นไม้น่ะ30 เมตร โอ้ พี่น้องจากโพไซ ของแท้เลยครับ โอ้ กองเชียร์ สุดยอดเลย ขวบ40ครับขวบ40นี่อยู่ที่50น่าจะได้50 เมตร โอ้ใส่วันยสอนวันยสอนสุดยอดนี่เหลียววันยสอนปรบมือให้วันยสอนด้วยนะครับนี่เจ้าของครับต้นตำรับของโพไซเฮา โอ้ ยังบ่ทันเบิดตัวนี้ โอ้ยังมีอีกใจ โอ้ ปรบมือดังๆครับผมจากทางโพไซเฮา เอาไป อาจารย์สถิตเฮาได้คอมเมนต์จักหน่อยครับ
ครับสำหรับบั้งไฟ ดอกนะครับ ทีมงานยามแดงยามแดง ยามยาคู่นะครับยามสีแดง นั่นคือสัญลักษณ์นะครับเป็นวัสดุอุปกรณ์ใช้ยาม นะครับ ทีมงานวัยรุ่นนะครับ
อาจารย์สร้างคนไทยครับดิ
สร้างสอนเป็นผู้กำกับและควบคุมนะครับ ย่ามแดงหนึ่งนะครับย่ามแดงหนึ่งย่ามแดงสอง
ดอกว่ามีบ่ นั่นแหละบ่หัดเป็นหนี้คือข่อย บ่มีดอก บังต่อไปนี่สิจากทีมย่ามแดงจากโพไซ เพิ่นขึ้นมาเยือนสองบังมื้อนี้นะฮะ ย่ามแดงหลังวัด เดือนโพมาแล้วครับบ่ต้องย่านฝนตกบัดนี้พญาแถนเพิ่นก็อยากเบิ่งคือกัน ระวังไฟมันหัวด้วย โอ้ดอกเริ่มมีแล้ว โอ้ ของบ่ที่เฮา มันคือมั่นใจเลยล่ะเจ้าของมันคือไปยืนอยู่ไกลนะฮะ โอ้ โอ้ เอา โอ้ยบังไฟตื่นห้องใส่ไม้แห้งเลย
ย่างอีกย่างอีก ดอกสองดอกสอง
โอ้พ่อใหญ่สอนดูแลเองตลอดพ่อใหญ่เตเบิ่งเด้อเบิ่งกันเด้อเบิ่งพ่อใหญ่เฮาเด้อ
โอ้ยก็ยังว่า ตัวนี้สอนใหม่บัดนี้
โอ้
ไปเรียกคนละสูตร
โอ้หันสอนผ่าบ่
สองสเต็ปครับเฮ็ดมาสองแบบ
ตัวนี้สอนใหม่เก๋สอนแบบโบราณแม่นบ่โอ้สุดยอดสุดยอด
ต้องมาสอนผ่าโซ่สอนผ่าเบิ่งก่อนครับ
บังที่สามนี่ละบาทนี่เนาะบังที่สี่ โอ้ ตื่น โอ้นี่แหละครับ
ข้อมูลเบื้องต้นนะครับย่ามแดงหนึ่งนี่คือมันใส่จากการใส่ผ้า ที่เขาเห็นหลอกก่อนบ้างนี่นี่ใส่เกสรใหม่ นะแบบโบราณ เปิดเทศมาสองสเต็ปให้เฮาได้เบิ่งนี่คือทีมงานของพ่อใหญ่สอนทีมงานยามแดงโพไส้นี่คือบั้งไฟโบราณแท้ แบบใส่เกสรสมัยโบราณจะขึ้นมีสามใจ พี่น้องเบิ่งได้นะฮะมีสามใจ นี่คือบั้งไฟแบบโบราณพี่น้องเบิ่งได้ครับบังนี้ นะฮะ
โดยตาดที่หนึ่ง
ตาดที่หนึ่ง
ตาดที่หนึ่งนี่แมนบ่
แมน
ครับตาดที่หนึ่งนี่ การเฮ็ด เกสรบั้งไฟใส่ไม้หนามแพง
สอนแหลก
ใส่ไม้หนามแพงเห็นบ่ดอกที่เป็นขางก็เป็นแก้ว ดอกจะใสมีสีนะครับ ครับ เบิดแล้วครับถาดที่หนึ่งถาดที่สองบาท
ออกข้างออกข้าง
โอ้ย
เปลี่ยนสภาพ
ออกข้าง
เปลี่ยนสภาพ
ว่า
เอ้ย
ถาดที่สองออกข้างสบาย
เฝ้าครับเปลี่ยนสภาพ
ฮะ
บั้งไฟเปลี่ยนสภาพถือว่าฟ้าว
นะครับ
เอาปรบมือให้ช่างสอนพ่อใหญ่สอนหน่อยครับโอ้ย
ฟ้าวครับตัวนี้ฟ้าว
สูตรโบราณนี่มันเฮ็ดยากเด้สิเฮ็ดยากกว่าสูตรสมัยใหม่แต่ว่าเวทคันมันได้ขึ้นคักๆนี่มันจะขึ้นงาม